ดินใกล้จะหมดแล้วครับนี่เป็นรูปเป็นร่างสระแล้วครับ นี่ครับช่างเขียวสโลป เหลือทางขึ้นแล้วครับ สวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมมิ้มล้อเหล็ก Channel <laughs> นี่ครับอัปเดตการทำงานของทีมงานดำกรีนนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ออกไปไหนก็ลำบากนะครับโควิดนะครับ จะไปถ่ายที่ไหนไกลก็ไม่ได้นะครับ <laughs> อันตรายต้อง save ตัวเองนะครับยังไงก็เพื่อนๆก็ save ตัวเองด้วยนะครับ นี่ครับจัดหนักจัดเต็มอีกแล้วครับช่างเขียว มีกดนิดหน่อยครับ <laughs> อ๋อจัดไปไหวไหมแซก โอ้เจ้าจอด โอ้แหนบลั่นเลยครับ <laughs> แซกผมเซอร์บอกว่าเดี๋ยวนี้รถไม่ค่อยมีแรงครับ แรงหายรถแรงหาย ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับแรงหายหรือว่าจะหลวมคืนหรือเปล่า <laughs> ทำเครื่องมาได้ประมาณ นี่ก็เข้าปี ปีกว่าๆครับ ประมาณปีสามเดือนครับ ก็ไม่มีแรงแล้ว <laughs> รถใช้งานหนักครับเป็นเรื่องธรรมดานะครับ ใช้งานทุกวันนะครับ ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลย แต่เงินทองนี่ไม่รู้ไปไหนหมด <laughs> รถมีงวดครับหาได้ก็ส่งแต่งวดนะครับ เก็บไว้ส่งงวด เรื่องอารามงามแท้ครับ เดวิดเดวิด เสียเดนี่หายหน้าหายตานะครับ ให้แต่ลูกชายมานะครับช่วงนี้ พูดถึงเรื่องแมคโครก็สงสารเสียหมูนะครับหรือว่าทีมงานโชคระดานะครับ เครื่องได้ข่าวว่าเครื่องร้อนมากเลย เพราะว่าเพิ่งจะเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับ เครื่องเก่าชาบละลายครับ ชาบละลายเปลี่ยนเครื่องใหม่ก็ความร้อนขึ้นสูงนะครับ ก็ให้กำลังใจนะครับให้กำลังใจนะครับทีมงานนะครับ สาขาอาชีพเดียวกันนี้ให้กำลังใจกันครับ การลงทุนนี่มีความเสี่ยงนะครับมีความเสี่ยงทุกเรื่องเลยนะครับ เราเล่นรถเก่านี่ต้องทุนสูงนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ว่า มันจะเสียอะไรบ้างนะครับอนาคตนะครับมันไม่รู้นะ ตอนไปลองเราก็ว่าดีนะครับว่าดี เพราะว่ามันเป็นรถเก่านะครับ เขาก็อาจจะบิ้วมา พอให้เราลองได้แบบดีๆ พอมาอยู่กับเราทำงานสักพักก็ไม่ไหวนะครับเราก็ต้องเปลี่ยนเหมือนคันนี้นะครับ คันนี้ซื้อมาก็โอ้ฝาตุงนี่เจ็บหนักนะครับคันนี้ เปลี่ยนแท็ก เครื่องเปลี่ยนเครื่องครับ เฉพาะเครื่องนี่แสนเจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ควันขโมงโฉงเฉงแล้วแหละ <laughs> แต่ก็ยังตักได้เรื่อยๆความร้อนไม่ขึ้นนะครับคันนี้ แต่เริ่มมีควันแล้ว แต่ต้องเล่นรถเก่าดูก่อนนะครับต้องเสี่ยงดูก่อนนะครับเพราะว่าเถ้าแก่บางคนนี่ ทุนน้อยนี่เราจะออกรถใหม่มาเลย บางทีเราไม่รู้ว่างานมันเป็นยังไงนะครับมันจะมีงานให้ทำหรือเปล่ามันจะเป็นยังไง อนาคตเราไม่แน่ใจเราไม่แน่นอนนะครับแต่ถ้าเราเล่นรถใหม่เพราะรถเก่านี่ เราต้องมาศึกษาดูก่อนนะครับเอารถเก่ามาศึกษาดู ดูงานว่าเอองานมันพอมีให้ทำไหมพอไปไหวไหมนะครับ อย่างป๋าตุงก็เอารถเก่ามาลองดูก่อนครับมาลองทำงานดูนะ ว่ามันมีลูกค้าหรือเปล่าว่างานมันพอได้ทำหรือเปล่านะครับ แต่พอออกมาก็ได้ทำเรื่อยๆนะครับได้ทำเรื่อยๆอนาคตนี่ มันไม่แน่นะป๋าตุงไม่แน่ครับ อนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนนะครับ อาจจะมีคันใหม่ก็ได้นะครับป๋าตุงไม่แน่นะครับ โอ้จัดเต็มครับไป คันนี้แรงครับ ไม่ต้องเบ่งมากครับคันแซกผมเซอร์นี่เบ่ง <laughs> ใช้พลังเยอะครับ ตอนนี้นี่ถือว่าอยู่ตัวครับนี่คันนี้ก็ทำงานได้เรื่อยๆนะครับ ทำงานได้เรื่อยๆ โชคดีที่ดินโซนทางนี้นี่ไม่ค่อยแข็งนะครับ ดินโซนทางนี้นี่ขุดง่ายครับ มีใครมาแอบซุ่มอยู่แถวนี้ครับ จะซูมให้ดูครับ มีมวยซุ่มครับ นี่ครับข้างต้นไม้ <laughs> มองเห็นไหมครับนี่ นี่อยู่ข้างต้นไม้ เมื่อวานนี้ออกรถมาใหม่ครับ รถไถนะ เฮียสาครับ ซื้อเงินสดเลยครับเก้าแสนเก้าหมื่น เป็น เอ็ม หกศูนย์ หกสองนะครับ จันเวียงครับ ปรากฏตัวมาแล้ว ออกจากป่ามาแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เย้หลบอยู่ไรข้างต้นไม้อะ ไปหลบทำไมข้างต้นไม้อะ ไปหลบอยู่ทำไมข้างต้นไม้ ฮะ อำพรางตัวเปล่า
วันนี้มีที่เด็ดที่ไหนบ้างเนี่ย
ฮะ
เขาว่า โทหนึ่งไปนู่นเหรอ
ไปแล้วไปกระสังแล้ว
ไม่ใช่นี่ไปตักให้เสียหมูอ่ะ โอ้ดินนี่ไปไวเนี่ย
หมดแล้ว ยังไม่รู้ไปไหนต่อเลยเนี่ยหมดแล้วนี่ กลับไปบ่อเดิมแหละ
ได้ครับ
เฮียเสร็จยัง
เฮียก็น่าจะ อีกสองวัน
เอาเพิ่มอ่ะ
เออ
เท่าไหร่
ห้าร้อย
โอ้ ไหนว่าสองร้อยก็หก
อ้าว
ก็หกว่าสองร้อยกลัวไปแย่งงานครับ
โอ้แต่เขามา
เทห้าร้อยเที่ยว เดี๋ยวต้องไป ขนไปโชว์สักเที่ยวหนึ่งแล้วให้เจ้าของเขาดู เอางานเหมาอะไรไป ถึงตอนเย็นไหมดิน
ไม่ถึง ดินน่าจะหมด หมดก่อนตอนเย็น ดูเอาดิ จะไม่ให้มันหมดได้ไงแล้วก็ใส่อย่างนี้
<laughs>
จะถึงเย็นจะถึงเย็นได้ไงเฮียก็หมดแล้วเนี่ย
ไปสามสี่ร้อยเที่ยวแล้วยังไม่ได้ครึ่งเลยนะนี่
สามสี่ร้อยเที่ยวยังไม่ถึง
ขาดทุนแน่งานนี้
โอ้ย ก็มันยังไม่ได้ครึ่ง ตั้งไว้เท่าไหร่ล่ะ
ไม่รู้อ่ะ <laughs> น่าจะประมาณพันห้า
เราต้องเราเราเราต้อง เรา อ่ะเต็มนะครับ เวลาเต็มแล้วจะทำอย่างนี้แหละกดไว้ไม่ให้ดินไหลออก ออกไปแล้วครับ ยัง
ไม่ไหวไหวไหม
ขึ้นไหวไหม
โอ้ไหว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 ้
โอ เสียเสียแซมนี่ตั้งฉายาให้เลยนะรถขายไก่ย่าง
<laughs>
ควันออกเยอะเลยบอกว่ารถขายไก่ย่าง ดูต่อไป
เป็นไงบ้างเฮียรถไถใหม่
เนียวพี่เนียว ดี
ดีไหม
สบายคุณขับไหม
<laughs> นี่ครับเอาใจคนขับมากเลยเฮียครับ เพราะว่าโอ้หายากครับคนแบบ
บาย
เสียแม็กนะ หายากมาก
สบายเลยอ่ะ
อืม โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ